วันนี้ได้อะไรกินจ๊ะ
ต้มเครื่องในค่ะ
ต้มเคี่ยงไหน ฟาดฟดบุกบุก อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ กินอันนั้นก็แม่อันนั้นเมื่อกี้
แต่คนทำนี่แหละไปพวงคนทำก็อาหารอร่อย
โอ้โห หวดก็หวดใหม่นะ ไม่ธรรมดานะเราอ่ะ หวดใหม่นะ พ่ออยู่ทางไหนเนาะ
ว่างอีกไปไม่ได้
ปองนี้ไปไม่ได้ ต้องไปปองนี้ อ่า ตำยำ ยำมะม่วง
เรียนไม่มาเลย
มาค่ะ เดี๋ยวเพื่อนก็มาเพื่อนกำลังมา ลำบาก โอ้ สุดยอดปาด เริ่มเปิดไฟแล้ว นี่อันนี้ บูธนี้แจกทองวันนี้
ไหนเสื้อมันอยู่ตรงไหน ใส่เสื้อ โอ้ยบอกเอาลองใหม่อีกครั้ง ลองใหม่
ต้องเอาลองใหม่
พาบัฟ
วันนี้พร้อมแจกซอแจกอะไรนะ
เสื้อ
แจกทอง
แจกทอง แจกเสื้อแจกเสือ
แจกทองค่ะ
แจกสาก
ปาด
กำลัง กำลังเล
เห็ดใหม่ๆสดๆเลย
ไม่ไม่สดๆเลยค่ะพี่งานนี่
งานแรกเลยพี่ค่ะสาวน้อย
งานแรกเลยปาด
งานแรกเลยจ้า
หอฟ้ามาเลย
มือแรกมากันเยอะๆนะจ๊
เขาเรียกอะไรนะ
Y สองห้า
ะ
Y สองห้า
เขาเรียกว่าเปิดซิง
อาจได้โชคกลับบ้าน
อันนี้แบบว่าทำสดๆเลยนะคะ
เมื่อวานใครผิดหวังจากหวยมาลุ้นทองกับ เอ็ม ร้อยห้าสิบนะคะ
มาเลยจ้าห่อฟ้ามาเลยจ้า
ทองคำละมูลค่า
หอบฟ้ามาเลย
คนฝามันอาหาร
คนฟ้ามันนะฮะ ฟ้าไหวสองหาและไหวสองหก
ใส่ตัวไหน
ผาบับ
ตรงไหน เสื้อใช่ไหม
มันแล้วแต่เรา
ผ่าบับ
create หรือเปล่า
บอตามเขาเลย
มีเสื้อกี่ตัว
เสื้อใส่ตัวเดียวก็พอ เดี๋ยวไม่
เขาบอกเฮ้ๆที่จริงเขาบอกว่าให้เอาอะไรแปะแล้วก็มันจะได้ดึงออกได้ไม่เป็นไรหมดก็คือหมด หมดแล้วก็เอาสติกเกอร์กากบาทหมด
นี่ไงเราก็ใส่นี่
มาเอ้ย
นะอะไรอีก
แบงค์มันมันเป็นในนี่แปดร้อยแปดสิบองศา
ครับเนาะ
นี่ตรงนี้คืออะไร
ลองใหม่มันว่ามันว่าลองใหม่เออลองใหม่
ลองใหม่เออลองใหม่
ถ้าบาสแล้วก็ลองใหม่แล้วก็เอ็มร้อยถูกแล้ว
ความจริงลองใหม่ต้องเอาใส่ข้างเสื้อสองอันเลย
ฟ้าเป็นอยู่โดนเลยจนติดไฟ
พี่จ๋า เราผีแล้วไหลโซดด้วยน่ะ
บ่ถ่ายคลิป
บอก
เราพัดไปนี่ก็จะเอ็มร้อย
ถ่ายรูปหน่อยหมด
ป้าดพุ่นน่ะพระเอกออฟก็มาแล้ว
พี่ถ่ายรูปแน่ ทีมงาน
พระเอกออฟมาแล้วนะคะพูดเมืองสีสุ่ม ดูโชว์ใหม่
แม่ติดเป็นประจำไหมหรือ
ป้าดได้ยินหอดพี่ เสียงเราเปล่า มาแล้วนะคะ พระเอกอ๊อฟสุรพลของเรา
สารคามมสารคามมส หลายแห้ง ใช่ไม่ว่าจะเป็นอ่ะพี่ลำเพลินวงศกรอ๊อฟสุรพลน้องแอมสุพิชา ผู้หลาย น้องไมค์กนกอรอะไรเงี้ย ดุริยางค์ ใช่นั่นแหละครับ นั่นแหละครับคือคณะคณะดุริยางค์ครับที่เคยร่วมงานคณะดุริยางค์มหาวิทยาลัยสถานก็จะมีเก่งร้องขับร้องเก่งหมอลำ ตั้งแต่แต่ก่อนเด็กหมอลำไม่เยอะนะครับพี่แต่ก่อนมีสองคนแต่ตอนเนี้ยทุกคน กับเพลงหมอลำ
คือตอนนั้นเขาเขาจะไม่เปิดกว้างแนวเปิดกว้างคือแบบว่าเขาหาว่าคนเราเต้นเต้นกินเต้นไปกินรับกินทุกวันก็แบบว่าเต้นกินเหมือนกัน
รับเต้นกินรับกิน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วทุกคนอ่ะส่งลูกมาเรียนเป็นโดยโดยโดยตอนเนี้ย มันมันไม่ได้แบบเรียนไปเฉยๆมันได้ใบปริญญา
แล้วแบบว่าสร้างบ้านสร้างอะไรได้
แม่
ทำหมอลำเนี่ยครับก็
ก็พูดน้ำเสีย
เดี๋ยวมามันก็ ก็มีที่มาก็มาเรียนเราฝึกหัด
แม่
มันไม่มีอะไรที่ว่า ยาก ออกแต่ว่าชีวิตดิจิทัล ยากยากเชื่ออะไรใช่ เรื่อยแล้วก็สร้าง เขาพูดถึงเขา
ยังไม่ดังมากแต่ว่านี่แหละอยากแฟนด้วย ไม่ยังไม่ดังแต่ว่าก็ยังให้แบบแฟนๆช่วยสนับสนุนเนี่ยครับ
พี่น้องคะตัวจริงเขาจะกันเองค่ะน่ารักค่ะพี่น้องค่ะเอาให้ดีท่านมามาได้พี่น้องค่ะที่มันจะไม่จะมาแห่แล้วมาเล่นแค่ได้ใจกับ
ออกมาไล่ได้ครับออกมาไล่ได้เด้อ
หลานน้อย
มาไล่อ่อนได้อ่ะเด้อบอไปเอกมายังไม่มาไล่น้ำเขา
ไปอีกไม่เข้าไปเด้อพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
เราจะก็รบกวนพี่น้อง
ได้เลยครับ
พระเอกอ้อนแล้วนะคะว่า มาลัยได้นะคะ ยังไม่มีมาลัย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เหมือนดาราเลยอ่ะ เหมือนดาราเลยอ่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
มันดาราท่านหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่
กำลังกำลังพี่น้องคะตอนนี้ไอ้พวกมันอยู่บนเวทีแล้วพี่น้องคะพี่น้องอยากเห็นพวกนี้อยู่ตรงเวทีพี่น้องเห็นเราเด้อนี่แหละอยู่บนเวทีจริงๆ
ใช่ได้ขึ้นแล้ว
ใช่อยู่บนเวที
ลำให้ดูหน่อย
พี่น้องมางามบอ
ลำล่มให้ดูหน่อย
ฮะ
ลำล่มให้ดูหน่อย
ลำลำลำ
แล้วสิล่ำพัดล่ำโฮมเห็นมึง เออนั่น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  เออ
เอาเกลือแม้เกลือก็ว่าไม่ส่วนเกลือมา
เขาเกิดมาเต้นอะไรพี่น้อง
โอ้ย
เอ
พี่น้องคะอย่าลืมว่ากลุ่มปิดเด้อกลุ่มปิดในราคาหนึ่งร้อย
อ
กลุ่มปิดค่ะในราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะพี่น้องคะอย่าลืมด้วยค่ะมาให้แรงเชียร์แรงใจกับทีมงานศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะวันนี้กลุ่มปิดนะคะพี่น้องขอมาเร็วด้วยพี่น้องคะเข้าไปเข้าในเพจได้เลยค่ะพี่น้องคะอย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ทีมงานทุกๆศิลปินของเรานะคะพี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นพี่ออฟพี่เออออมแอมนะคะแล้วก็อีหลาอีหลายผู้หญิงเนาะพี่น้องคะแล้วก็ ทุกๆศิลปินทุกๆแดนเซอร์นะคะแดนเซอร์แดนเซอร์หญิงแดนเซอร์ชายแล้วก็จะมี คอนวอยนะครับพี่น้องค่ะอย่าลืมมาค่ะให้กำลังแรงเชียร์แรงใจในบัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเนาะที่พ่อแม่พี่น้องมาได้มาเบิ่งค่ะพี่น้อง
แต่อย่างมาหนางานร้อย
แมนให้อยากมาหน้างานนะพี่น้องค่ะมาให้แรงเชียร์แรงใจกับศิลปินของเขาจากเวทีเลยในราคาร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้องค่ะ ถือว่าบ่แพงครับพี่น้องค่ะเขามาเบิ่งมาสัมผัสในงาน มาเบิ่งโชว์แบบว่าใกล้ๆกับแบบว่าสัมผัสด้วยหน้าเวทีเนาะพี่น้องค่ะอลังการงานสร้างแน่นอนพี่น้องค่ะตอนนี้ก็กำลังสิ check sound
โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ